สวัสดีครับ
ยามิ
เทคามามานะ
สัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่เขาสุนโมนะครับ เป็นพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพิธีการต่างๆนะครับ บริเวณโดยรอบที่ผมมองแล้วเดี๋ยวเราผมจะพาผู้ชมไปเดินรอบๆดูนะครับ
เนธรรม ขันติ
วิสุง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 
มัง
ปานาตาจะเกลิ นี่คือเป็นพิเศษ เออฮะกรณีพิเศษอันนี้มี ทุกคน สำหรับโยมผู้ชายที่เกิดมา พุทธแก่ครูทุกองค์ พุทธเข้าสู่ ขอนอบน้อมต่อธรรมคำสั่งสอน ขอนอบน้อม ต่อพระสงฆ์พระเจ้า ขอกราบนมัสขอถวายความเคารพกราบนมัสการ สมความปรารถนาสมมโนรสสม ความตั้งใจที่เราได้เดินทางมาอนุโมทนาข้าพเจ้าในนามของฤาษีแห่งประเทศไทย ก็ได้กล่าวคำบวงสรวงเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามพิธีกรรม ของท่านพระอาจารย์และของท่านฤาษี จึงสวงสืบไปจึงขอเรียนเชิญท่านสาธุชนหลายน้อมใจโดยพร้อมเพรียงกันในการแบบนี้โดยทั่วกัน ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะโสมาสปฏิทิวังวดีปัญจเทมินะมัสสิโตหา นะโมท่านท้าวสาตาขิยักษ์มาขอกล่าวคำเชิญ ท่านท้าวจาตุมหาราชผู้เป็นราชาแห่งเทพธิดา ทั้งทิศมณฑล รังตรังชามิอิติปิพุทโธโสภควา พุทธบูชาธรรมชาสังฆบูชา โอ ปทาระโคตาโยคะมาวจราเจ้าพุทธามิธรรมทามิสังฆามิพุทธังนุภวังปุริสโตธัมมังนุภวังโตสังติทันตาสันติกยังพุทธังยาสังนังโภคังสัพพมหามหามิธัมมังยาสังนังโภคังสัพพมหามหามิสังฆังยาสังฆนังโภคัง สัพพะเพื่อนำในโอคังสั้นยอกรนมัสการกราบบูชา คุณพระพรอันศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าจะไหว้เพพิดา อันรักษาอยู่ทุกที่ลายจงมาช่วยไปรักจงช่วยผม โอมครูเทวะนามามิอปเทวตานังชยมังโทมสัพพอินทาเทวตานังเทมังโพ สาหลวงปู่ทวดพลสนาโตแห่งวัดเขาสุนโมของอาจารย์ที่เล็กในวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จมาเป็นศักดิ์และเป็นสีมาเป็นครูบาอาจารย์ขวาปาปรามยาภูอมสมจิตพุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิด้วยเถิดเอหิอุกาสะรัตนังกโร มังวันทามิสัพพทาอุกาสะอันรังโลเกเกจาสุเทวาสมหาราชสาภาเกเตปิตุมเห อารังโร เอหิอุกาสะครูบาอาจารยานังเอสังสี พระธาตุอาหารตธาตุปัจเจกธาตุแพ้สรังสีก็ สู่ในมณฑลพิธีขอเสด็จมาสู่ในมณฑลพิธีเอหิอีโอกาสังธรรมสัพพทาอาจารย์ยาหัวอาตนาบารมีหลวงพ่อพิษแห่งวัดสมังหลวงพ่อเพียงแห่งวัดหนองหัว วัดนาสู่มณฑลพิธีเอหิเอหิบารมีหลวงพ่อเงินไปแล้วบูชาแล้วให้เกิดอานุภาพเงินล้านและสุขังสังไหลสู่เขารอบทิศและกิจ
โย โหหิชยันสุชยมังคะเรอปราชิตพันมังวาจากัมมังปราคินังปราคินัง
น้ำลงท่าก่อนก็ได้พักก่อนยืนนานๆพักก่อน เออ อ่า
อ่าเนี่ยเอาเอาตะกรุด
ถ้า ญาติโยม
ขังเลย
นะ เอาบินให้รอบๆเลยนะบินให้รอบๆเนี่ยมุมนี้ด้วยการปู่ก็ มาบูชานะยังขาดทุนทรัพย์นะขาดปัจ
ไปเที่ยวกัน
คนละบาทสองบาทคนละ
รวยกว่าเก่า อ้าวเขาดิเนี่ยอาจารย์ใหญ่อะเนี่ย
ตุ
สาเค
อายังนามามิ สังฆังนะมามิ ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ เพื่อรัตนาศีล ติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
หิเกต เต คังติตังตาสันติเกยังมุนิวาระวจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวนการโอยัม
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา เทเวตังอายุวันตนังวันตนัง ยาวเน พา นังสรนังเอตโยมาตังขมานาโสตานังวโรหิมังคารมุตตมังอเสวนาจะปาลานังปันตินานังจะเสวนาปุจาจะโสจะโภเมจะก อลังยถาภูตามเกตาจมนา รามณิยาปนวายากาลนาสเบงสวิลทางเยอาโหมุตาปาเจโหมา ภาลานาเวโสพระมะบโรยวานังสาตังสุตวาน อาเทวาตาจมโนจาวานังสาตังสุตวา ตาเตียสาตาเทวาตาจมโนสาเว เวหาปลานังเทวานังสาตาตาสาโนนิโต วิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าจะขอไหว้พระเกศเทวาขอเชิญพระเกศเสด็จลงมารักษาอายุได้เก้าปีมาเวียนตามวาทิโตสา
กาทโยปิยาภาคังตาระปัตตัง
ตุมังหิปัตตา
โลหิเตว เนพระมจาริโนยาตาตเนวตา ตุอันตา
ไม่ขายคนไทย
ที่ขันน้ำ ติดติดติดเทียนน้ำมนต์ให้เรียบร้อย
กับดวงแก้วเจ้าทั้งเจ็ดอันบังเกิดออกมาแต่พระพุทธเจ้ามาแต่ธรรมเจ้ามาแต่พระปัจเจกโพธิเจ้ามาแต่
เน สังสยังสยังโสโค โนภะคะวะทานปารมวาทานอุป รมาตปารมิอุปปารมิเนสังสเมสัมปันโนภะคะวะเมสังสยังโส โค โนภะคะวะ เนสังสยังโสโคโนภะคะตนะสะภะคะวะกันติปรมาตปารมิ หุสาจ สังสยังโสโคโนภะคะวะเมตตาปรมาติตาจรณธรรมสาวะอุเปโนโนภะคะวะสัมโพธังทังทรัตนะสัมปันจรณธรรมสัมปันโนมเยติอริยปโรปริยปฏินาสานุสเตละสังวัง
เป็นเปียกด้วย
สัมปันโนอาสัมปันโนอุปาทิสตาจนะจรณะโนภะคะวะปริวาทิตาปริ ดาเนธัมเมธัมเมรัตตจาริสุปตา
ตังสุตวาปูเชมิตังชัย
เทว
มันนิดเดียวแต่มันก็ใช้คุ้มค่านะ วันนี้คือมีท่าน เกจิอาจารย์ที่โด่งดัง แห่งยุค ก็บูชาข้างล่างก็ขอเชิญญาติโยมอยู่ข้างล่างก็ได้ หรือจะอยู่ข้างบนก็ได้หรือจะอยู่ข้างล่างก็ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่เขาสุนโมนะครับวันนี้มีพิธีวิธาพิเศษวันคล้ายวันเกิดพระอาจารย์ตี๋เล็กนะครับเขาสุนโมนะอาจารย์ตี๋เล็ก นะปัญญาสาโลนะครับตอนนี้ก็ทางขึ้นไป นะครับก็จะเป็นบรรยากาศเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู ต่างๆสิ่งประกอบต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับบริเวณโดยรอบนะครับอันนี้ก็เป็นข้างบนก็จะมีพิธีพิธีมีอะไรต่างๆนะที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอชนแดดนะครับ
บอกว่าเบอร์มันมีนะในนั้นน่ะ เขาบอกติดต่อไม่ได้ ผมบอกผมไม่รู้เรื่องผมก็มีแต่ประชาสัมพันธ์อย่างเดียว
เอาเบอร์ไหนไปลงครับพระเดชพระคุณ
เอา ที่ที่ให้ให้ที่ห้อยไปอ่ะ ที่ห้อยหน้ารถอ่ะ
ต่อไปคณะฤาษี อ่าพอจบ
ครับนิมนต์ครับ
วันนี้เป็นคณะฤาษีอ่าเดี๋ยวก่อนโยมเดี๋ยวให้พระคุณเจ้าก่อนอ่าต่อไปก็อ่าฤาษีพอฤาษีเสร็จก็ญาติโยมต่อไปนะ อ่าปู่ฤาษีอ่านิมนต์ทางนี้หน่อย อ่าต่อต่อต่อพระคุณเจ้าเลย ปูปูปู อ่าปู่ฤาษีมามาทางนี้หน่อยนิมนต์นิมนต์มาทางนี้หน่อย นะต่อต่อพระคุณเจ้าไปเลย
โยมเอาน้ำมาไว้ใกล้ๆนี่
นะให้เร็วๆหน่อยอ่า
ครับที่แรกจะเอามาแล้ว
พอเสร็จแล้วก็
เอามาดิเอามาตรงนี้แหละ
อาจจะให้ญาติโยมต่อเพราะว่ามันมันยังมีหลายขั้นตอนอยู่
แกตักส่งตรงนี้เลยไม่ต้องเดินไปมา นิดเดียวก็พอ เดี๋ยวเตรียมโอ่ง
อาปู่ปู่มานิมนต์นิมนต์ทางนี้หน่อยครับผมนะต่อพระคุณเจ้าเลยนะต่อต่อพระคุณเจ้าไปเลย นะ ตอนนี้ช่วงแรกคือให้พระคุณเจ้าก่อน ต่อไปก็คณะปู่ฤาษี นำโดยก็หลวงปู่ สมพิษยานโสภี ประธานฤาษี จะ ให้ฤาษีไปส่ง ส่งนิ้ว อาจารย์ ปัญญา นะ
ตักแล้วบอกเลยต้องตักเยอะ
อ่าเข้ามาเข้ามา
นี่
อันนี้หมดเลยครับ
บอกเลย
อ่าท่านพยันครับ ยัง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 
เดี๋ยวเต็มโอ่ง
ยัง
ยังยัง
เออ
ต้องรอ เดี๋ยว ส่งน้ำเสร็จใช่ไหม
เออได้ได้ได้ใจเย็นเดี๋ยวทีนี้ อ่าจ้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 าเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จจากนี้ก่อนปุ๊บปั๊บนะ ฤาษีน้อยฤาษีน้อย เนี่ยกระเป๋าปู่อยู่ตรงนั้นนะเอาไปวางตรงทางโน้นเลยกระเป๋าอะไรอยู่ฝั่งโน้นไปไปนั่งคอยอยู่นู่น
ให้รวยหันใจเด้ออาจารย์เด้อ
นะ
รวยทุกวันทุกเดือนทุกคืนรวยทุกวันทุกเดือนทุกปีเด้อรวย
สงสัยจะเต็มก่อน
ทุกวันทั้งวันทั้งเดือนทั้งคืนทั้งปี
เชื่อไหม
อ่ะยังยังยังก่อนแม่เดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้
คนละ เอามาคนละขันน่ะ
อ่าให้พระคุณเจ้าแล้วก็ฤาษีไปก่อนแล้วทีนี้ก็อ่าโยมเราไปตามตามกัน นะ
ไวแล้วเนี่ย
มันจะเร็วขึ้น
ไก่เนี่ยไวเนี่ยไก่
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องเดี๋ยวหนาว
ตกลงคืนนี้จะเดินมา
เดี๋ยวหนาวโอ้แค่นิ้วนะอ่าสองนิ้วสองนิ้วคือ
เลย เออ เอางี้กันคืนนี้ถ้าเปิดโอกาสให้แฟน
อ่ะ เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวข้าเอาน้องเข้าไป เราไปเปิดห้องใหม่ ไอ้นี่ไอ้นี่รับเขามา
พอเสร็จฉันแล้วเอาคืนมาทางนี้หน่อยนะญาติโยมยังไม่มีเลยเอาเอาเอามาทางนี้หน่อย นะ พอเสร็จทางโน้นฉันอ่าลูกศิษย์ทางโน้นเก็บมาเก็บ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 มารวมทางนี้อีก
มันไม่เดินมา มันไม่เดินมา
อ่าเก็บมาเก็บมา เออ
อาจารย์มีพลานามัยสมบูรณ์
เก็บมาเก็บมา เออเอา
ร่างกายแข็งแรง
มามาที่นี่เออ
แข็งแรงอยู่แล้วยังหนุ่มอยู่อ่ะ
ไม่นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ก่อนเอาลงลงมาเอออ่ะเดี๋ยวให้แม่ก่อน
ใครเอาวัตถุมงคลมาฝากเปิดแล้วก็มาชี้บอกคณะกรรมการเขานะ ให้เขาลงให้นะอย่าขึ้นไปเอาโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ ให้คณะกรรมการเขาขึ้นเอาให้และชี้บอกเขาว่า วัตถุมงคลของเราคืออะไรเชิญคณะกรรมการขึ้นข้างบน
ไอ้ที่มอาวัตถุมงคลที่ว่าขันโคนาโคโคนาคา นะไอ้ที่เขาบูชาไอ้ขันโคอ่ะนะอ่าหลวงปู่ทวด
อ่า ญาติโยมใครจะส่งน้ำนะ นะพระอาจารย์ศิลป์ มีมาลัยให้เช่าบูชา มาถวาย พวงละเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะดอกมะลิอยู่ตรงโน้นที่ คณะกรรมการน้องๆหรือคุณต่ายเขาวางอยู่ที่จุดหนึ่ง เออคุณละคุณละคุณละนะไปเอาได้เลยไปบูชาได้เลยที่ตรงโน้นนะบูชามาแล้วก็เขาเอามาถวายให้ พระอาจารย์นะจ๊ะอยู่ที่คุณละแล้วก็ นะ โอ้ไม่เนาะ
อ่าญาติโยมค่อยๆอ่ะ
เอาแค่
ไม่มันผ่านมันจะหมดนะ
เออ เออ อาพวงมาลัย เออ พวงมาลัย ที่จะบูชามาถวาย ท่านพระอาจารย์อยู่ที่คุณละแล้วก็คุณต่ายอยู่ตรง ซุ้มนะจ๊ะ แล้วก็บูชามาเก้าสิบเก้าบาทมาถวายครูบาอาจารย์หรือว่าสร้างบุญร่วมกันเป็นดอกมะลินะพระรักครูบาอาจารย์บูชามาก็มาถวายท่านดอกละก็ไอ้พวงละเก้าสิบเก้าบาทนะโยมเออ เออมาให้ มาให้หลวงพ่อดำมีหลานก่อนว่าคมไม่คม
เออ หลวงปู่ทวดใครจะเช่าบูชา มาหาคุณอนุวัฒน์ได้เลย พอไปหาอาจารย์
ขออภัยนะสำหรับคนที่พฤหัส มาได้
พระอาจารย์ตี๋เล็กหรือพระครูพินิจ ปัญญาสาโล ยกมือหน่อยครับคนที่จะเช่าอ่ะ ก็ไปบูชาได้กับที่คุณรักและคุณตายคุณรัก ขอแค่เก้าคนนะโยม แล้วใครจะบูชา
ยามิ
ที่ข้ามามามา
สังฆ